ครับ ลงกันอย่างทุลักทุเลครับ เรียนลงน้ำใจ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อ่ะ tukyontour ครับสร้างความสุขสนุกได้สามร้อยหกสิบห้าวัน ตอนนี้ ผมอยู่ที่นี่ครับ อ่ากู๊ดไทม์รีสอร์ท นะบ้านบางเหลียง วันนี้ เรามีทริปนะครับ อีกทริปหนึ่ง อ่าพายเรือในคลอง นะครับอ่าเราจะ มาพายเรือเที่ยวกันวันนี้อ่าพายเรือเที่ยวในคลองบางเหลียงกันครับ อ่าเดี๋ยวเรา จะพายจากตรงนี้นะครับ กู๊ดไทม์รีสอร์ทนะครับอ่าไป อ่าปากอ่าวนะครับ ก็ น่าสักประมาณทัก สองถึงสามกิโล นะครับอ่าไปเก็บดอกลำพูไปเก็บดอกเขาคันกันมาเอ้ยเก็บลูกเขาคันกันครับอ่ะ นะครับ ให้ดูบรรยากาศของกู๊ดไทม์รีสอร์ทที่นี่ก็จะมีห้องพัก นะครับ มี ร้านกาแฟ น่ารักน่ารักอยู่ด้านนี้ นะครับ บริการทั้งห้องพักแล้วก็ร้านกาแฟร้านอาหารด้วย อ่ะเผื่อใคร มองหาที่พักอยู่นะครับ อยากจะ อ่ามาเที่ยวพายเรือ เดี๋ยวไปดู ว่าทริปนี้ จะสนุกสนานแค่ไหน เป็นทริปต่อเนื่องจาก ครั้งที่แล้วที่อาทิตย์ที่แล้วเราพายกัน คลองท่าม่วงอ่าชายทะเลท่าม่วง วันนี้มาคลองบางเหลียง ไปดูกันครับว่าบรรยากาศจะสนุกสนานเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ ติดตามชมกัน อ่ะเผื่อ ใครบอกว่าอยากจะมาเป็นหมู่คณะใหญ่ๆ มาพายเรือเล่นกันนะครับ ไม่ได้มีแค่สามลำแค่นี้นะครับนนยังมีอีก อีกเพียบ นะครับอ่าเตรียมไว้ เผื่อใครอยากจะมา ทำ walk rally พาพาครอบครัวมาเที่ยวช่วงโควิดออกต่างจังหวัดไม่ได้นะครับอ่าที่นี่ก็ มีเรือ ไว้คอยบริการ นะครับ ไว้ให้พายเล่นกันอ่าก็ มีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำไว้คอยบริการด้วยเพราะฉะนั้น อ่าเวลามาเนี่ย อ่าเตรียมชุดมาได้เลย พายเสร็จนะครับ ขึ้นจากทะเลขึ้นจากคลองเสร็จ ก็อาบน้ำอาบท่าที่นี่ได้เลยอ่ะเดี๋ยว เราไปดู ตรงท่าน้ำที่เราจะ อ่าลงเรือกัน นะครับ ทางรีสอร์ทก็จะเตรียม เป็นแพไว้ให้ นะครับ แพลอยน้ำ เพื่อจะได้ ลงขึ้นลงกันสะดวกสะดวกหน่อย นี่ตรงนี้นะครับ วันนี้โชคดีครับ น้ำใสมาก แล้วก็ แดดไม่ร้อนด้วย นะครับ อ่าคราวที่แล้วนี่ ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับอ่าคลิปที่แล้วนี่ เราพายกันในทะเลเลย โอ้ลมแรงมากนะครับแต่ก็มันสนุกนะครับเดี๋ยวเราจะไปพายจากตรงเนี้ยนะครับจากในคลองนี้ออกไปปากอ่าวนะครับก็ประมาณ เส้นทางวันนี้ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บดอกลำพู นะครับไปดูลูกเขาคัน เย็นนี้จะได้แกงส้มครับ อากาศอากาศเหมาะกับการพายเรือมากครับตอนนี้ โอเค พายคนเดิมครับวันนี้ นะครับ อ่าวันนี้ต้องขอบคุณกู๊ดไทม์ครับ กับ อุปกรณ์ เรือ นะฮะอ่าแสงอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ แต่ข้อดีก็คือ มันไม่มีแดดนะครับ อ่ะ นี่ลุงชายครับ แล้วก็เจ้าเดิมครับ ป้าจอยครับจากขนำสเต็กครับ นี่ถ้าจากตรงนี้ไปขนำสเต็ก สองกิโลอีก อีกเส้นทางหนึ่งนะครับอ่าเราย่อยเส้นทางให้เพราะว่ามันจะไกลเกินไป ก็ ถ้าใครชอบพายในคลองนะครับ อ่าลมน้อยๆก็จากขนำสเต็กมากู๊ดไทม์สองกิโลถ้าใครอยากพายแบบดุดุมันๆ ก็จากกู๊ดไทม์ตรงนี้นะครับไปสู่ปากอ่าว กี่กิโลพี่จอยปากอ่าว สองกิโลเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ ทั้งทริปก็ประมาณสี่กิโล นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันบรรยากาศในคลองวันนี้เรามากันสามลำเหมือนเดิมนะครับ ขาดคนเดียววันนี้ครับขาดลุงจอม นะครับแต่มีป้าสาวมาแทนครับ อ่าเจ้าของขนมโคโบราณ จากบ้านอ่าจากขนมอะไรแล้วนะ ขนม อ้วนน้อยเออ นะครับ โอ้โห ดูครับ ไม่มีคนถ่วงครับโอ้หัวกระดก หัวกระดกขนาดนี้ นะครับ อ่า คลองนี้จะเป็นคลองที่อ่าเชื่อมกับทะเลนะครับแล้วก็พอช่วงหน้าแล้งเนี่ยอ่าก็จะมีแมงกะพรุนเข้ามาอยู่ในคลองนี้แหละเป็นล้านล้านตัวนะครับ อ่า คอยติดตามกันอาจจะดูแมงกะพรุนก็ติดต่อไปที่นี่นะครับขนำสเต็กครับติดต่อคุณจอยได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ อ่าอยากจะพายเรือ อ่าทางขนำสเต็กก็จะมี staff ไว้ให้นี่ก็ส่วนหนึ่งของ staff ครับคนนี้มือหนึ่งครับ ยืนหนึ่งเรื่องพายให้เพื่อนนั่งครับ อ่ะ แต่ดีนะเหมือนเหมือนมีลมแต่มันก็ไปได้ชิวๆครับ อ่า นะฮะ
นี่ยิงไปคนเดียวยิงไปหายเลยอันนี้ขนาดพายทวนลมนะเนี่ย
นี่ อ่ะ นี่ทวนลมทวนคลื่นนะครับ ผมให้ดูปากอ่าวปากคลองนะครับ นี่ที่พี่จอยพายอยู่นะครับ อ่า ของป้าสาวนี่ที่หัวกระดกเพราะว่าไปนั่งตูดครับ นี่นะฮะ แล้วแต่คนพายก็จะพายกันไปเรื่อยๆ ออกแรงไม่เยอะ อ่า สองกิโลเนี่ยพอจะสนุกสนุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพอยแรกจุดแรกเดี๋ยวเราจะแวะเนี่ยเราจะไปดูอะไรกัน ในคลองนี้มีหลายๆอย่างให้ดูนะครับ อ่า แต่ที่สำคัญคือช่วงนี้น้ำจะใสนะครับ ปกติเราก็จะมีกิจกรรม อ่า พายเรือเก็บขยะนะครับ อ่า กิจกรรมแรลลี่ อ่า พายเรือในคลองนะครับ
หยอดตรงหนูยังไม่วะเดี๋ยว
อ่า เดี๋ยว อ่า กิจกรรมต่างๆ หรือว่าใครสนใจอยากจะพายเรือพายอะไรต่างๆ ก็ติดต่อไปที่ขนำสเต็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เรื่องของค่าบริการอะไรต่างๆ เรื่องของอุปกรณ์ที่สำคัญสุดครับ อ่า อ่า
มันตอบไปอัน
ทุกครั้งที่ลงเรือต้องมีชูชีพนะครับ มีชูชีพ อ่า เราว่ายน้ำเป็นนะครับ แต่เราก็ต้องใส่ชูชีพด้วยนะครับทุกคน ภาษาเหนื่อยแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูที่เขาเรียกกันว่าเขาคัน ภาษากลางเขาเรียกลูกเลยพี่
เขาคันนั่นแหละ
เหรอ อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
อันนี้ใช่ไหม
เกี่ยวแก่ๆ
นี่ใช่ไหมที่เขียวๆเล็กๆอยู่นี่
นั่นเลยมันเพ
อันเนี้ยไว้สำหรับแกงส้ม อ่า แถวใต้จะไว้แกงส้ม ให้รสชาติเปรี้ยวอร่อย
แกงส้มปลากีตัง
นะครับ นี่ ต้นมันก็จะเป็นเถาๆเป็นย่านๆนะเขาเรียกเป็นเถา
เถาวัน
ภาษากลางเป็นเผาภาษา ป้ายเป็นร่าง
ได้ทั้งนกเข้ากันได้ทั้งผักบุ้ง
นี่ อ่าโอ้ลูกสวยเหมือนองุ่นเลย
นี้เดี๋ยว พอดีมี มี คนต้องการมาพอดีค่ะ ก็คือ เขาแจ้งมาว่าขอลูกเขาคัน ไปทำงานวิจัยนิดนึงค่ะ ที่เรียนอยู่
อืม
เราจะได้รู้เหมือนกันว่าวิจัยออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
นอกจากแกงส้มทำอะไรได้นี่พี่จอย
เอ่อยังไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาบอกว่าลูกที่เป็นสีดำๆเนี่ย
อ่า เหมือน เหมือนลูกอะไรนะ อ่า
ว่า
เขาเรียกอะไรเบอร์รี่ รัดเบอร์รี่เหรออะไรอ่ะ
อ่าคือมีคนบอกว่าให้เอาไปทำไวน์
อ่า
แต่ว่ายังไม่กล้าทำค่ะเพราะว่าถ้าลูกดำๆนี่คือคัน
อ๋อ
ถ้าแตกแล้วเดี๋ยวเรามันจะเจอแล้วเราจะคันเอา
หมายถึงว่าคันปากหรือว่า
คันมือคันอะไรพวก
โดนมือ อ๋อ โดนมือมันคัน
ใช่
อ๋อ เขาเลยเรียกลูก
เถา
เถาคัน
เถา หรือว่าเผา
เถา เขา อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาไปแกงส้มเราก็จะเอาไปเป็นลูกเขียวๆ
เขา
ไม่ถึงกับสุก นะครับ อ่า ในริมคลองก็
อะไรนะ
หาหากิน ได้ เก็บผักได้ นี่มีผักบุ้งได้
บุ้งพอดี
เขาเรียกอะไรผักบุ้งทอดน้ำเหมือนครับอย่างนี้
แดง
อ่า
ชื่อ
เล็บ
ห้ามห้ามนี่หลบเข้ากันตรงนี้
โอ้
เดี๋ยววิ่งให้เดียว
นี่ นี่แบบนี้คือไม่มีเจ้าของ เก็บได้เลย
ไม่มี
เนี่ยครับ เยอะเลยเนี่ยเหมือนองุ่นเลย
มาก
เก็บ
<laughs> ดูดิ ดูดิ คุณถอย ถอยหน่อย ถอยหน่อย พี่ชายถอยหน่อยครับ
วางเลย
จะ จะดูลูกที่มันสุก เออ นี่ลูกสุกสุก สุกสุกจะเป็นอย่างนั้นครับ สีดำดำ เหมือนลูก ว่าเหมือนลูกรัสเบอร์รี่ลูกอะไรอะเชอร์รี่อะไรประมาณนั้น
ตั้งบนนั้นเป็นพวงเลย
นะ
จอย
ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลาย อ่า มันก็เป็นป่าริมคลองอย่างนี้แหละนะครับ ก็ เออพาเด็กๆมาได้ เด็กๆเผื่ออยากจะรู้จัก พันมงพันไม้ อ่า แต่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเห็นพี่จอยบอกลูกสุกนี่ อ่า เวลามันแตกปุ๊บมันจะคัน
เหลือขั้น
โดนมือก็คันแล้วอ่ะพี่ อืม ป้าจอยในคลองนี้มีจุดน่าสนใจตรงไหนบ้างนี่
ตอนนี้เหรอ
มีเกาะ
มัน
เกาะกลางยังมีอยู่อีกไหม
มีมีเกาะกลาง แล้วก็สองข้างทางเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดช่วงที่มีฝนเนี่ยเราก็แวะได้ แต่ว่าช่วงนี้ฤดูฝนน่าจะไม่ค่อยมีค่ะ
เก็บ หมายถึงว่าซื้อผักชาวบ้านนั่นน่ะ
ใช่
อ่ะนี่ครับ จะพายคนเดียว พายสองคนได้หมด อ่าแต่ขอให้ อ่าใส่ชูชีพนะครับ เพราะว่า ในคลองเนี่ยน้ำ อ่าค่อนข้างลึกสักหน่อย นะครับ ไม่เหมือนในทะเลในทะเลนี่ อ่าน้ำประมาณสักเมตรถึงสองเมตร อ่าก็ ถือว่าไม่ลึก อ่ะเพื่อนๆครับอ่าปกติเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ ที่เพื่อนเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย อ่าละแวกนี้ก็จะเป็นแปลงผัก นะครับแต่ช่วงหน้าแล้งก็จะมีการปลูกผักเราก็สามารถอ่า พายเรือขึ้นมาซื้อผัก กับชาวบ้านได้นะครับอ่า ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็จะ พักการปลูกผักไว้ก่อน ก็จะมีบ้านชาวบ้านนะครับ อ่ะ ถึงตรงนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งกิโลได้ไหมพี่จอย ตรงเนี้ยสะพานเนี่ย หนึ่งกิโลได้แล้วนะ ฮะ ก็เหมาะสำหรับการมาถ่ายรูปนะครับ อ่าให้เด็กๆได้รู้จัก อ่าวิถี ชีวิตของคนในคลอง มาดูประมงพื้นบ้าน นะครับ อ่าดูวิว ต่างๆ ก็พายกันแบบไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่า จะได้ สัมผัสกับธรรมชาติในคลองบางเหรียงจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำเยอะครับดูสะพานครับ เราเกือบถึงสะพานเลยครับ ไปได้แบบชิวๆกันเลย ลุงชายกับชายทะเลอันไหน พายได้สนุกกว่าครับ
ทะเลสนุกกว่ามีคลื่น
อ่าถ้าทะเลเนี่ยคือสนุกจะมีคลื่นจะได้ปะทะกับคลื่นแต่อันนี้ก็คือจะไปเรื่อยๆเรียบๆนะครับ อ่า อาทิตย์ที่แล้วเราไปพายกัน ในทะเลครับ อ่ายังยังโหดอะยังโหด ถ้าใคร อ่ายังไม่เคยดูคลิปนะครับกลับย้อนไปดูได้นะครับ อ่ากับคลิปอ่า พาย เรือล่องทะเลสาบ นะครับ อ่าสนุกสนานกันทีเดียว แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด อ่า Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ากด Subscribe ช่องด้วยนะครับอ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆ นะครับ อ่ะกดแล้วก็ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย นะครับ อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดู อะไรอย่างหนึ่ง นะครับ อ่ะเพื่อนๆจะเห็น นี่วิวนั้นครับวิวที่ ป้าจอยกำลังพายไปนะครับ อ่าตรงนั้นจะสวย ถ่ายรูปแล้วสวย นะครับ เดี๋ยวเราไป action ถ่ายรูปกันสักสองสามรูป กับต้นมะพร้าวต้นนี้กันครับ อ่า เนี่ยครับเรือประมงพื้นบ้าน นะครับ เผื่อ ใครพายเรือมาปุ๊บอ่าถ้าเจอ คุณลุงคุณป้าเขา มาจากทะเลเนี่ยก็ขอซื้อปูซื้อปลาได้ นะครับ นะ นี่ นี่ลุงบอกวันนี้ ออกไปไม่ได้ครับดูลมดูฝน มา วังนี้ได้ได้อะไรกับหนูอ่อนนัวฮัน ปลานิลเล่ เยอะครับ อืม ตึงปูเลยอ่ะไม่ได้ครับ
ปูตรงนี้มันไม่มีเลยมันมันมันน้ำจืดอยู่เลย
อ๋อ
มีช่วงน้ำเข้มอยู่ปู
อ๋อ
ตรงนี้ไม่มี
แสดงว่าในคลองนี้ครอบหมดทุกอย่าง
นั่นแหละ
ทั้งเค็มทั้งจืด
เออดูนู่นดูน้ำเข้มกับน้ำเข้มในนี้ในนี้ก็ปูดำลุยอยู่
ครับ ปูดำปูมา
ดำมีแต่ปูดำในนี้
อ๋อในนี้มีแต่ปูปูดำ
อ่าถ้าในนี่เดี๋ยวต่างปูดำปูมา
อืม ครับ
ตานู้นว่าลุยตรงนู้นตาโซ่ตรงนี้
อันนั้นกับเห็นในกล้องตรงนู้นก็เยอะ
ไม่อยากออกไปจะลมแต่เดี๋ยวลมเสี้ยวนู่นไม่เลย
ฮะ
ไม่น่าออกกันเดือดใช่ไหม
อืม นะ ก็ เดี๋ยวน่าจะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง น่าจะมีฝนตกนะครับ เราคงอ่าไม่ได้ออกไปสำหรับวันนี้ นะครับ อ่าแต่โดยเส้นทางเนี่ยก็จะพายสนุกสนุก คือช่วงนี้อาจจะ มีลมมีฝนนิดหน่อย นะครับก็ต้องอ่าเลือกดูเอา นะฮะ
นั่นแหละไปออกไม่ได้แต่ได้ตังมันตกจากมดกัดต้องลมกัน
ไป ไปเดี๋ยวไปเก็บฝั่งนู้น เก็บฝั่งนู้น นี่ นี่ครับคานเรือเขาเรียกคานเรือ
ฝนลม
อ่ะ ก็ อ่า วันนี้น่าจะ ประมาณตรงนี้แค่นี้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากอุปสรรคเรื่องของ ดินฟ้าอากาศดูครับ มันกำลังมา เดี๋ยวอากาศดีๆเรา มาพายให้จบทริปเลย ให้เต็มทริปเลยนะครับ อ่าแต่ตรงนี้จากที่เราพายกันมาก็น่าสักประมาณเกือบ เกือบกิโลแหละนะครับ อ่าก็พายกันชิวๆเก็บลูกเขาคันไว้ แกงส้มกัน
นี่มันยากไหมแกมึงเนี่ย
ก็จะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับชาวประมงพื้นบ้าน ก็จะประมาณนี้ ก็ ประมาณนี้ครับทุกคนครับ กับพายเรือ ในคลองบางเหรียงนะครับวันนี้ ด้วยสภาพอากาศเนี่ย มันไม่สามารถพายให้เต็มทริปได้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้า จะหาเวลาอากาศดีๆจะมาพายให้เต็มทริปสองกิโล นะครับวันนี้ได้ไปประมาณสักกิโลหนึ่ง นะครับด้วย ลมฟ้าอากาศ อ่ะ ใครอยากจะ มาพายเรือแบบนี้สนุกสนุกแบบนี้ ชิวๆแบบนี้ หาผักหาปลาครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วก็ อย่าลืม ฝาก กด ไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับกับ tukyontour ครับ